แล้วสิ่งที่เราบริจาคให้สร้างขึ้นมานั้น เช่นโรงร่ำโรงเรียนโรงพยาบาลโรงเหล่านี้ไม่ได้ไปตกนรก โรงเหล่านี้ไม่ไปขึ้นสวรรค์ชั้นพรหม เราผู้สร้างต่างหากเป็นผู้จะได้ของดิบของดีนี้ อาศัยของดีนี้เป็นเครื่องหนุน เข้าสู่ความดิบความดีเป็นคติที่เหมาะสมจนตั้งแต่พื้นเพแห่งมนุษย์นี้ไป แล้วก็ขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมเสวยอาหารทิพย์สมบัติทิพย์สถานที่อันเป็นทิพย์ตามขั้นภูมิแห่ง บุญกุศลของตนที่สร้างไว้มากน้อยก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นๆซึ่งมีหลายชั้นให้พอเหมาะสมกันกับบุญงามความดีของแต่ละท่านที่ได้สร้างเอาไว้ เพราะฉะนั้นบรรดาเทวบุตรเทวดาทั้งหลายจึงอยู่ในชั้นสวรรค์ต่างๆกัน ทุกสิ่งทุกอย่างการเสวยการอยู่ของทิพย์ทั้งหลายมีมากมีน้อยมีความสุขความสบาย ต่างกันเป็นลำดับลำดาเพราะอำนาจแห่งกุศลของตนที่สร้างไว้แล้วตั้งแต่มนุษย์เรานี่แหละไปเป็น สมบัติทิพย์รออยู่บนสวรรค์ทุกชั้นแห่งสวรรค์ที่เจ้าของเป็นผู้สร้างไว้แล้ว ควรแก่สวรรค์ชั้นใด บุญกุศลที่ได้นี้จะนำเจ้าของผู้ให้ทานนั้นไปสู่สวรรค์ชั้นนั้นๆแล้วเสวยสมบัติทิพย์ของตนที่ได้สร้างไว้แล้วแต่เมืองมนุษย์ เหมือนกันหมด ผู้มี บุญมากขึ้นไปก็เลื่อนขึ้นไปชั้นพรหมพรหมโลกมีถึง16ชั้น นี่ก็ตามฐานะของ ผู้ที่จะไปเสวยผลอยู่ในพรหมโลกชั้นนั้นๆมีบุญมีกุศลหนักเบามากน้อยต่างกัน ก็ไปเกิดและเสวยผล มากน้อยต่างกันอยู่เช่นเดียวกัน จากนั้นบุญกุศลทั้งหลายที่ เราสร้างอยู่ไม่หยุดไม่ถอยเพิ่มพูนขึ้นเป็นลำดับลำดา เลยสวรรค์ไปเลยพรหมโลกไป จนกระทั่งถึงนิพพานดับทุกข์โดยประการทั้งปวงโดยสิ้นเชิงตลอดไป ไม่มีคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ในเมืองนิพพานนั้นได้เลยเรียกว่าเมืองนิพพานก็ได้ มหา วิมุตติมหานิพพานหรือธรรมธาตุก็ได้ นี่เรียกว่าสถานที่ดับทุกข์โดยประการทั้งปวงจากความดีของเราที่ได้สร้างมามากน้อย นี่ท่านจึงได้สอนไว้พระพุทธเจ้าท่านทรงนิพพาน ทุกสิ่งทุกอย่างทรงผ่านไปหมดแล้ว การขึ้นลงสวรรค์ชั้นพรหมไม่มีใครเกินโพธิสัตว์ ที่ได้สร้างคุณงามความดีแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นๆควรแก่กาลเวลาแล้วก็ลงมาสร้างบารมี เมื่อสร้างพอสมควรแล้วสิ้นอายุไขแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นนั้นๆอยู่อย่างนี้แล้วก็ลงมาแล้วขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเราขึ้นลงบันไดบ้านนี่แหละ ระหว่างสวรรค์พรหมโลกกับนิพพาน สวรรค์พรหมโลกกับแดนมนุษย์ที่พระโพธิสัตว์ท่องเที่ยวไปมาด้วยการสร้างบารมีมาตลอด เมื่อผลสุดท้ายบารมีเต็มแล้วก็ เสด็จออกทรงผนวดตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลกขึ้นมาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงบรรจุไว้เรียบร้อยแล้ว มหาวิมุตติก็ดีมหานิพพานก็ดี ธรรมธาตุก็ดี ที่สิ้นทุกข์โดยประการทั้งปวงที่สัตว์เกิดแก่เจ็บตาย ตลอดมานั้นก็ดีพระองค์ปัดหมดความทุกข์ไม่มี กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปอย่างโลกทั่วๆไปอย่างนี้ไม่มีในนิพพาน นิพพานสิ้นสุดยุติตั้งแต่ขณะท่านตรัสรู้ปึงขึ้นมา พระอรหันต์ก็บรรลุธรรมปึงขึ้นมาทราบทันทีเลยว่าพ้นแล้วจากแดนแปรปรวน แดนทุกขังอนิจจังอนัตตา ถึงแล้วซึ่งพระนิพพาน เรียกว่าเมืองเที่ยงตรง เที่ยงไปตลอดอนันตกาลไม่มีคำที่ว่าจะโยกย้ายผันแปรไปไหนอีกเลยแม้ขณะหนึ่งก็ไม่มีในแดนนิพพาน นี่จึงเรียกว่าเป็นแดนแห่งความเลิศเลอ ของท่านผู้บรรลุธรรมอันเลิศเลอแล้วสถิตอยู่ในสถานที่นั้น ผู้อื่นผู้ใดไม่สามารถจะไป อยู่ในสถานที่นั้นได้ นอกจากผู้สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วเท่านั้น นี่ก็คือการสร้างบุญสร้างกุศล พระพุทธเจ้าเป็นจอมปราชญ์ฉลาดแหลมคมและเป็นนักสร้างความดีทั้งหลายไม่มีใครเกินพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์พระองค์ กล้าเสียสละกล้าได้กล้าเสียกล้าเป็นกล้าตาย ทุกข์ยากลำบากเข็ญใจประการใด พระโพธิสัตว์จะไม่ท้อถอยอ่อนแอง่ายๆเลย บึกบืนจนถึงที่สุดไปตลอดจนกระทั่งพระบารมีแก่กล้าแล้วเป็นศาสดา ทรงอรรถธรรมอันเลิศเลอ แล้วนำอรรถธรรมอันเลิศเลอนั้นมาเป็นแนวทางของพวกเราทั้งหลายเพื่อให้ได้ไต่เต้าไปตามแนวทางแห่งการไต่เต้าไปเพื่อ มรรคผลนิพพานที่สิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงนั้นคืออะไร คือการให้ทาน มีมากมีน้อยให้แบ่งสรรปันส่วน แบ่งกินแบ่งทานแบ่งใช้แบ่งสอย ไปแล้วก็แบ่งทานแบ่งทานอันนี้ให้เป็นคู่เคียงกันไป อย่าหึงหวงไว้ใช้แต่ประโยชน์สำหรับร่างกาย โดยฝ่ายเดียวซึ่งอายุของมันไม่ได้นานนักพอถึงกาลเวลาแล้วคนทุกข์คนจนก็ตายได้ คนมั่งมีสีสุขก็ตายได้ <coughs> คนตนีถี่เหนียวก็ตายได้คนจิตใจกว้างขวาง มีบุญมีกุศลมากก็ตายได้เป็นแต่เพียงว่าตายแล้วที่พึ่งที่ยึดที่เกาะนั้นต่างกัน ผู้ไม่มีบุญมีกุศลเลยเกิดภพใดชาติใดเจอตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานแม้ในภพของสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ทุกข์ทรมาน ไปเป็นภพเป็นชาติอันใดมีแต่ภพชาติที่ทนทุกข์ทรมาน กลายไปเป็นเปรตเป็นผีไปเสียอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เพราะความชั่ว ที่ตนเพลินทำตั้งแต่มีชีวิตอยู่โดยไม่ฟังเสียงอัดเสียงธรรมว่าบุญว่าบาปดีชั่วประการใด มีตั้งแต่ความทะเยอทะยานไปตาม ทำไปตามความอยากความทะเยอทะยาน ด้วยการทำชั่วเสียทั้งนั้นทำเวลาผลกลับมาแล้วมาเป็นภัยต่อเราเอง เป็นภัยเกิดในที่สถานที่ใดมีแต่ความทุกข์จะว่าใครมาให้ความทุกข์ความทรมานแก่เราไม่ได้ต้องเป็นเรื่องของเราเองเป็นผู้รับเคราะห์ ความทุกข์ความรำทรมานอันเป็นผลที่เกิดจากความชั่วนั้นด้วยกัน ท่านจึงสอนให้ละความชั่ว ให้อดให้ทนเอา ความชั่วไม่ใช่ของดีอยากทำก็ให้ฝืนมันนี่เรียกว่าสร้างความดีกีดกันความชั่ว ไม่ให้รั่วไหลเข้ามาสู่กายวาจาใจของตนซึ่งจะทำให้หลวมตัวเข้าไปทำความชั่วแล้วโกยทุกข์โกยคืนฟืนโกยไฟเข้ามาเผาตน นี่จอมปราชญ์คือพระพุทธเจ้าท่านทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาสอนสัตว์โลกด้วยความถูกต้องแม่นยำ แล้วให้สร้างคุณงามความดีเสมอ ไม่ว่าอยู่บ้านนอกในเมืองอยู่ที่ไหนเราพึ่งกรรมอาศัยกรรมเหมือนกันหมด อยู่บ้านนอกก็อยู่ด้วยกรรมอยู่ในเมืองอยู่ด้วยกรรมแม้แต่แดนสวรรค์พรหมโลกยังอยู่ด้วยบุญด้วยกรรม นอกเหนือไปจากผู้ที่พ้นไปแล้วถึงนิพพานนั้นเหนือหมด ผู้นี้นอกเหนือ เรื่องกฎ อนิจจังทุกขังอนัตตาบุญบาปทั้งหลายนี้เข้าไม่ถึงเลยพ้นไปหมดแล้วนอกจากนั้นอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรมด้วยกัน จงพยายามทนุถนอมบำรุงกรรมของตนด้วยดีโดยการสร้างคุณงามความดี เราไม่ได้เป็นเศรษฐีมีเงินกี่บาทให้แบ่งสรรปันส่วนว่าส่วนนี้สำหรับครอบครัวเย่าเรือนส่วนนี้สำหรับความจำเป็นในแง่นั้นแง่นั้นเช่น เจ็บไข้ได้ป่วยจะได้อาศัยสิ่งเหล่านี้ซื้อหยูกซื้อยาเข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงพอให้ดีขึ้นไปบรรเทาทุกข์ไปเป็นลำดับนี่แล้วก็ส่วนนี้เราแบ่งไว้สำหรับ สมบัติของใจเป็นอาหารของใจเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจคือการให้ทาน เราให้ทานมากน้อยนี่แหละคือเสบียงที่จะไปเป็นทิพย์ในภพหน้าชาติหน้าออกไปจากเราผู้ทำเอง ให้พยายาม